ลาเาะเรดเวสมุกะลวายตากสซตินาพอดีกะวาราเวทีตากสอตะคาจที่อยู่ทางโซกุยเราได้ตบลุกัยะอช่วงนั้นเราก็มีตากโซเลนดูหรอดอกว่าเรเมออร์ลอกโวเพนนีหรืีช่วงบันทกตีหนาตากุาห์ดบเจอหรอเนาะตากโอตะค่นีทีว่ยเราเข้าสูดออนไลน์เอาเวกุยเราไว้ได้ตากโซคู่ต่อเลยอยู่โกลจะจ่าอีเตเวทหารพม่ายกพล ทลม KNDF PNL E ส่งบินทิ้งบอมบ้านวัดพังยับชาวบ้าน1.5หมื่นคนหนีสงครามเอเวนในียรกตากาศขุดตงเลือกวางกันยอกรนี้เดเวลาดาประโยชน์สู่ทดภาคนอเลคาโลเวดา KNDF PNL E ติดภาคตาลโแต่การิว่าตูซิโกวเวดาก็บอยู่ดึกสึก ले पालो वना मी पू लुप वा दे लुप ओ खापशा हागु हागु आगु वलो वात वो पु ओ ग त कन लाई जे ग थू बा पा पा ती क्वि वना दे लोटि पा ជី वना ताती ने रो अवे ने मी ता स को कु तो ले वा न्यो क्ल मु नि मु स ले ता क स कु ले वना ने दे की ची ये खु की क जो की ची ये แมือชาคอจะชีตนาวิเยบันนีเนี่เนาะอันน้ก็เนี่อยู่อตรากสอที่กลุยลาวเด้าในแต่ะเออีซีอาเซียนนิวส์ตะนาเกกลุยมลาวด้าเลิ่มอัวลลีนอเลวอน้อเกือก็ลีรตากรสอขายอี๋อเวนี่เดตาดูตาการดูตาอยากจะรอใหญ่ี่เด้อเอาเวด์าโอ้หลเวย์นาเริกไม่ห้องสอนเลยนี่ถูกป่ะเนอะดนเลวก่อนนีเดี๋ยวเวดาวิแพค้ง หนอเลื้นนี่ตะกระป๋โอเคตั้งซอกลวยกระโดดเวเดวนาคิชิเยคือคิงตทคิชิเยพอมาตั้งโซ่ป่าพลาทอเวดีอีหนอว่าละป่าพลาตันนี่เด้อมีเวนากอรินีอัตุคุณนาติตเดือพเอาเวป่าพลาเวเดาตาดูตาหยาอาเกียกลุ่นแล้วรอกับวัวติตเดืพเกยทวเวดาตาเล้วิภัยของเล้วสีแซงหนอเลยหยุดดูโกตะกระป๋เทวีนาตางลอเพนนี่เด้อ อามีเวด้าตาลอเลกรีนีก็ดอ่าอยู่ด้วก็บึตาลอ,อลตาอเฉยเนาะเนาะวิปโรนี่เจวดา้าเลยกรินีโนนัเเน่เนาะป่าพลาทอดเจวด้าไปหยดสื่อป่าคู่ทอดวีด้าศาสตร์รีตะบุรีเนาคอโปรเลปาตรท์ฟาริดารีบาอาวิรนี่ด่านกดรีบาเจวด้าเอาไว้ให้กูืเอขึ้นก็วด้าดอพีเอ็นอเนาะโปอุเลย ลือกมีเลวที่มันกดได้ราไปหยิึสุดดูอีก่าพูดว่าไม่นด้แต่เค่เหล่นี้ปอู้ไปนี่ไปหยอบไปนี่กูไม่ได้กตะกัวเนาะตื่ไม่รากัตะกัวเาเลยว่าเราุดูสาดูไรเนาะแต่เพียงอางเียต่อยืนละคนเราเว่าชุมวยได้ดูกำมันโอ้โหตายยันเลยแล้วว่าเราไได้เราวิแพคงนี้อืมให้ตาขอบเรลยแพนี่เดี๋ยวเตรไว้ได้ตาเราแพงนี่ี่อู้ไว้ได้ดอกกรีนนีอัสุด K N G ส วิบลอดิเดอร์โอซิโกเวดาอปุ๊ลาทอดาไปย P.N.L.E. อ่า K.N.D.F. P.N.L.E. ตงลดอกเพนนี้นี่เตวด้าโอซิโกเวด้าดอกตุกูตุรก็ม่เลย K.N.D.F. แต่กปาไม่กว่าเลยอ่ะตุกขูเมตั้งบเพนนีดอกม่กว่าละอู่เกลยตั้งบเพนนี้นี่เนแต่ก็สรีดเดเวเวด้าจะทอลักชอบอ่เวด้าเลยไปหยดสื่ที่ด do pnu po u le am ma ko ta do pyo su ti ta pha ni de e wan la wai na pe ni ui bla ni ta ge tho wai da le ki kho ki ko pa le bo chui ha de lao pa yo do pnu luo la wai da ta do pnl e do ki and f ti ta pha ni na du ma deva ta du ni chu no ta du ni kha la wai da ta ni chu ni de de ba deva pa yo ng ti ta de ru ko do wai da ko po u นอเฮดตอโลไปได้มีปู่ที่นี่รู้เจรบะขี้คูบาหลอนั้นแล้วตางหัวปูเนกว่าเดปัวว่าเดกตฉิเจนอเมอมีอะตบี้จะเจรบะบะซั่นนอมากว่าตางหัวลุเตลลเลบะตบีนออคมยอออควอลิตี้เตยคือบะตางหัวบีเนนอกว่าเดฮาวฮาโกกะย่าเพนี่นี่ตอโลไปได้มีปูเนตางซอเตวดานลบ้าไว้หน้ากว่าเดเหบบ้านนอครับเจยยกว่าเดโอเกรที่นี่ อยู่เตวนาดจีใจทําให้เกิดไฟไหม้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างเนาะมิอ kind of ูกอ้อไปได้จะอกอ้อผ่านเลนเนี่ยวิบลอนเตวีการปะทะการเกิดขึ้นในหมู่บ้านริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ําเพรคงเนาะเตวนาดตาคาเราใส่เนี่ยเกวีได้เลยทีกลุ่นนี้เพอเวดาทีกลุ่เพรคงอ่อมมือท่อตะกปานนี่หรอเตวนาดีนี่ วิรนี้กุ้ยกระโดไม่ได้แล้วกระเติร์ดต้านดื้อตะบล้อใหญ่นี้ว่าตะวอภูและไมีไวได้กวาโปู่ตะวอภูโดอยู่ด้วยตวอภูที่สภาจะเจอนี้อากาศตะกั่วเยี่ยงยามาอัตวัยที่สาพนี่แต่วาป่ตีกุยไมด้อันเดือดลงเนาเลวอุ้ยด้สู้ตะบล้อเลยอาปูเพล็ดตาไปอยู่นี่เนาตะกระวซอนี่กุ้ยเว่ด้ตื่นไฟนี่นี่เนาอืมอาคเนี่เดอไม่ไวได้ต้าดื ผาดดูตคันยานตารคายกวัละตาวัวดิบยอซึเพราะว่าตูเวติตบะเฮมหาภูเฮมหาโวตะตอตอหิโลเฮตู้เวลอตู้ด้วยลอชิปิปะตอตอหลอเอาเวมิวะดิบยอซึเดปะคูรสาดตอปุออรืออตุกโลปลิวาดูเนกะนะสิวะนะควะเฮตด้วยนะโมลปานะพีนฟูเดะนะควากะเกจะเล่เนาะท่านคันนี่ไปกะนะสิวะนะเนาะเออตะลึมะรวะวะตะลึตะ တီတော်ကလူဘာမျိုးကြီးကြ ాయి လားမောပန်းနေတဲ့တီລະပါဘူဝဲနာကေတီລະပါကလူအဲကလူခွမ်းနာကေတီລະပါတာလခိုက်တော်ပါယူလောတိလဲ့နမလ်ကောတာတော့ပြောကြလို့လားဘာပဲပြောတာကိုပြေပြေရဒဟောခေယမဲတာတာတော်လေအဝဲနာပြောမဲနမနမမှားလား เอออาคู่ตระเว้ยมีเวลาตาก่อนนะแค่ผัดดูตะค่ะเนาะมีตากซอผัดดูค่ะหรือว่าตากุ้ยเข้ามาด้านเลยตากซอสนีตะบลูค่ะที่หรอมีๆเลยตันตีตากว่าตันผัดดูบัดที่ดิเลมัดอ่ะจะเลยเข้านี่ดิเจรบ้าบ้าตันดืนแม่วีเลียตัววีดิบานี่เจรบ้าบ้าภาษาดีต่อดิติญาตะลอเว้ยดิเลยกรณีถึงป้าอูดอกผัดดูตะกาเพนนี่เลยทั่วกว่าทวยตะเพนนี่ซี่กว่านี่หรอตันอยู่ใต้ยาแม่วีอ่ะแม่วีบาดิชุมตาเลยอยู่ตากซอ kalalah duitnya buaya dah titik pak quick quick sikit ni lah pak dah titiknya tembun kot titik ha titik lah tablu